สวัสดีจ้า มื้อนี้พ่อก็ช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พบกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องนะคะ มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังถอนหอมจ้าพี่น้อง นะคะกำลังถอนหอมนะคะ หอมหัวบางไงเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้านะคะ ว่าหอมเพิ่นได้มาหัวงามขนาดใดแล้วก็งามปานใดนะคะ ส่วนแรกของยายม้วนจ้าถอนหอมนะคะพาพี่พ่อแม่พี่น้องมาชม การถอนหอมปลูกหอมในการเกษตรพอเพียงของอันบ้านเกียของบ้านยายม้วนนะคะ มาติดตามกันไปเลยค่ะ ผักหลายอันหลายอย่างเลยนะคะ พี่น้องนี่ผักกระจ้อนนะคะเพราะกินแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ต้นพริกที่บ่มีหอมนะคะ ต้นมัคคารีจ้ะพี่น้อง นะคะผักคะน้ามีหมดทุกผักค่ะ ขอบแปลงก็คือฟักทองจ้ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ใส่ผักชีหอมนะคะ พี่น้อง ยี่ม้วนมันย้อนแสงจ้ะพี่น้องมีผักชีหอมนะคะ เพิ่นก็ถอนไปขายทุกมื้อค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ เยอะมากๆเลย
ยายม้วนมานี่ก็ช่วงพักเที่ยงจ้ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็พักกินข้าวเพิ่นก็ได้ถอนหอมนะคะ พี่น้องถอนตั้งตั้งมัด เป็นจุกตั้งไว้จังซี่จ้านะคะ เดี๋ยวยายม้วนก็จะเข้าไปเบิ่งเพิ่น กินข้าวในสวนก่อนจ้าเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวนะคะ แต่ยายม้วนก็บ่บ่กินหรอกค่ะ แต่ว่าจะพาเข้าไปชมนะคะ
แซ่บบ่แซ่บบ่สดสดอุ้ยแมงวันอยู่ดงก็แต่มันหลายเนาะ อืม อ้าวกินกิน ที่ขึ้นไปยอดน้ำกรด นี่ก็แซ่บทั้งนี้ก็แซ่บติ หลายโพดแมงวันนั่น อืม มันบ่มาดอก นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นได้กู้หอมแล้วนะคะ เจ้านี่นะคะ เป็นเจ้าแรกของของหมู่บ้านเลยนะคะ เพิ่นก็ทำการกู้ถอนไปแล้ว ยายม้วนพามาชมมื้อนี้พามาชม ความสำเร็จของชาวเกษตรนะคะ ผลสำเร็จ คือวันรอคอยที่ว่าจะได้สั่งกู้สั่งขายในมื้อนี้วันนี้ เพิ่นก็ได้ขายราคานะคะ แต่ว่ามีคนมา มาเหมาสวนนะคะ พี่น้องมาเหมาสวน ซึ่งเพิ่นก็เหมาไปในราคาต้นหัวละ กิโลละยี่สิบห้าบาทสั่งออกจากสวนนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นว่าบ่พอใจในราคานี้เพราะว่าหอมเพิ่นก็ดีนะคะ พี่น้องเบิ่งนะคะ หอมเพิ่นก็ดีจ้า เพิ่นก็ได้อยากได้เพิ่นอยากได้ในราคายี่สิบแปดยี่สิบเก้าบาท แต่พ่อค้าบ่กล้าสู้นะคะ ออกจากสวนเพิ่นก็ได้จะนำไปตากจากพี่น้องตากที่บ้านนะคะ เพิ่นก็ได้ถอนเสร็จแล้วจ้า ก็พากันเข่าหุ้มกินเข่านะคะ พวกคนงาน จ้างมาแน่ญาติพี่น้องมาซอยกันแน่นะคะ หอมก็ได้ใหญ่เต็มแปลงนะคะ ทุกแปลง ที่ถอนไว้นะคะ ต้นพริกก็สับอยู่นะคะ ต้นพริก ก็จะมาทำการปรุงเอาพริกต่อเหมือนอย่างที่ยายม้วนเคยลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องหูนั่นแหละค่ะ เบิ้งนั้น ที่ผ่านมานะคะ ที่คลิปยายม้วน เฮ็ดให้เบิ้งในผ่านมาคือว่าเพิ่นต้อง เอาพริกอีกรอบสองจ้าทุกเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ ในเขตละแวกนี้ หอมก็เต็มไปหมดนะคะ ทุกแปลงจ้าพี่น้องนะคะ จุกหอมที่ถอน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พี่น้องถอนขึ้นแล้วก็มัดมัดเพื่อจะนำไปตากจ้ะ แล้วก็ง่ายสำหรับการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายสำหรับผู้ซื้อ และก็สำหรับคนงานที่จะจับจะบายนะคะ หอมก็จะเฮ็ดลักษณะนี้นะคะ พี่น้อง ถึงจะเป็นการเสร็จเรียบร้อย การตอนจากนี้นะคะ หลังจากกินข้าวเพิ่นก็จะขน เพิ่นก็จะขนขึ้น ขึ้นรถจ้ะพี่น้อง โอ้ยจุกนี่จ้ะพี่น้องหัว หัวใหญ่มากๆเลย นะคะ เพิ่นก็จะขนขึ้นรถนะคะ เพื่อจะนำไปทำการตากที่บ้าน เดี๋ยวคลิปหลังยายม้วนจะไปพาไปเบิ่งว่าเพิ่นตากหอมนะคะสิพาไปเบิ่งเพิ่นตากหอม แต่ว่าคลิปนี้ค่ะ พามาเบิ่ง มาเบิ่งอัน ว่าหอมได้กู้นะคะ คือความสำเร็จของชาวเกษตรกรปลูกฝังอหย่างลงก็ อยากได้ผลสำเร็จนะคะ เพื่อจะได้ได้ ความสำเร็จอยู่คือเงินในตอนปลายละค่ะ คือการขายหอมแล้วก็ได้เงินนะคะ การลงทุนไปก็บ่เสียเปล่านะคะ ก็ดีใจก็เจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นก็ทันราคานะคะ ได้ราคาดีที่มาปลูกว่าฟังลงไปแล้วก็ได้มีคนซื้อในช่วงราคาที่สูงอยู่นะคะ หอมมีแต่จังซี่เหรอคะมีแต่หัว งามๆนะคะ ที่มันก็ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่มันตอนเที่ยงจ้าพี่น้องยายม่วนมาทายนี่ก็จะจะบ่ชัดปานใดนะคะ มันจะย้อนแสงจ้าพี่น้อง ยายม่วนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นก็กินข้าวค่ะพากันกินข้าวโทษๆอยู่นะคะ ม่วนก็ สิขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ